สวัสดีค่ะ วันนี้มาต้มผักเคลจ้ะ ผักคะน้าใบหยิกจ้ะ คะน้าฝรั่งหรือว่าคนไทยเรียกผักขี้เหล็กจ้ะ นี่จ้ะมันจะอยู่ใน อุณหภูมิที่เย็นแล้วมันอุณหภูมิติดลบแล้วมันจะอร่อยจ้ะผักอันนี้เนาะ มันจะมีขายช่วงนี้จ้ะ ซื้อเป็นใบมาหั่นเองก็ได้ซื้อเป็นต้นมาเลยก็ได้จ้ะเนาะแต่ฉันซื้อแบบหั่นมาแล้วจากที่ทำงานลูกจ้ะ วิธีต้มแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดจ้ะแล้วก็ใส่เกลือด้วยก็เอาผักลงไปต้มจ้ะ ถือกล่องมือหนึ่ง ถ่ายมือหนึ่ง <laughs> จ้ะ แล้วก็ ต้มไป คนไปด้วยจ้ะถ้ามันขึ้นมาสูงอะเนาะมันเดือดจ้ะ ต้มเสร็จแล้วก็เอามาแช่น้ำเย็นจ้ะ เนาะ ต้ม ครบ10 นาที แล้วก็ เอาพักน้ำเย็นไว้จ้ะนี่ ตักมาพักน้ำเย็นไว้จ้ะ ใส่เกลือก็ใส่ได้ฉันไม่ชอบเนาะ จ้ะเดี๋ยว มันเย็นเราก็ตักมาใส่หม้อ พัก ไว้จ้ะเดี๋ยวเอาไปทำอาหารจ้ะ หรือจะแช่แข็งก็ได้จ้ะฉันจะทำอาหารกับ ทำอาหารคำนี้กับแช่แข็งจ้ะเนาะ จ้ะขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปชอบก็กดชอบแล้วก็กดติดตามให้ด้วยจ้ะสวัสดีจ้า